ส่องรถยนต์ไฟฟ้ากับเซตแต่ง OFF ROAD เอาใจสายลุย จากฝั่งยุโรปที่แง้มข่าวว่าจะมีจำหน่ายในประเทศไทยด้วยเช่นกัน สำหรับ EP นี้นะครับ ทาง neotech thailand ก็จะพาทุกคนมาชม รถยนต์ไฟฟ้าเวอร์ชัน Off Road นะครับ โดยเป็นการแต่งแบบพิเศษ ยกสูงพร้อมลุย อย่างรุ่นแรกนะครับ นั่นก็คือ Volvo EX30 Cross Country ที่สามารถให้รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับ ลุยทุกสภาพถนน แต่ยังคงความสะดวกสบายในสไตล์ของ Volvo ตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง ซึ่งการปรับแต่งเซตนี้นะครับ จะเป็นการยกสูงจากรุ่นปกติ เพิ่มล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว หรือ 19 นิ้ว พร้อมยางแบบ High Terrain ปรับแถบด้านหน้าและท้ายรถให้เป็นสีดำ โดยด้านหน้านะครับจะมีแผนที่ในลักษณะเป็นภูมิประเทศของเทือกเขาเคปเนไคส์จากสวีเดน พร้อมระบุตัวเลขพิกัดละติจูดและลองติจูด ติดตั้งโป่งซุ้มล้อสีดำ ด้านบนนะครับ ก็ติดตั้งแร็คหลังคา พร้อมที่วางของทำให้มิติตัวถังของ Volvo EX30 Cross Country นะครับ จะมีขนาดความยาว 4,233 มิลลิเมตร กว้าง 1,850 มิลลิเมตร สูง 1,567 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 2,650 มิลลิเมตร ส่วนภายในห้องโดยสารของ Volvo EX30 Cross Country นะครับ จะมีการติดตั้ง soundbar บนแดชบอร์ด และสามารถปรับแต่งคอนโซลกลางระหว่างเบาะคู่หน้า รวมถึงติดตั้งช่องเก็บของบนพื้น ส่วนขุมพลังและสมรรถนะของ Volvo EX30 Cross Country นะครับ จะมากับขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้พละกำลังรวมสูงสุด 428 แรงม้า แรงบิด 542 นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ 69 กิโลวัตต์ชั่วโมง ขับเคลื่อน 4 ล้อ ซึ่งสามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 นะครับ ได้ใน 3.7 วินาที ความเร็วสูงสุด 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รองรับการวิ่งไกลที่ 520 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน NEDC รองรับการชาร์จ AC ที่ 11 วัตต์นะครับ ส่วน DC Fast Charge รองรับที่ 153 กิโลวัตต์ ซึ่งก็มีข่าวว่ารุ่นนี้นะครับ อาจจะเปิดตัวในประเทศไทยด้วยในปี 2025 นี้เช่นกัน ส่วนอีกรุ่นนะครับนั่นก็คือ Audi Q6 e-tron Off-Road โดยรุ่นนี้นะครับยังเป็นรถคอนเซปต์อยู่ การปรับแต่งรถยนต์ไฟฟ้าอย่าง Audi Q6 e-tron นะครับเป็นการโชว์ศักยภาพของแพลตฟอร์ม PPE ที่ใช้ในรถยนต์ไฟฟ้าของ Audi ซึ่งพัฒนา Portal Axle ให้สามารถไต่ในระดับความชันได้สูงถึง 100% โดยเป็นการปรับแต่งให้ตัวรถมีความกว้างและสูงขึ้น ในคอนเซปต์ Highly Emotive Reinterpretation of Quattro ซึ่งมีการปรับชุดแต่งใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนกันชนหน้าใหม่ เติมไฟหน้าในกันชน และติดตั้งไฟ DRL ที่แหลกหลังคา เพิ่มโป่งซุ้มล้อ เพื่อรับกับล้อและยางแบบออฟโรดขนาดใหญ่ พร้อมติดตั้งเบรกคาลิเปอร์สีแดง เพื่อให้มีความโดดเด่นมากขึ้น โดยในส่วนของลิ้นกันชนหน้า สเกิร์ตข้างและ diffuser ท้ายนะครับ ก็มีการตกแต่งเป็นลายคาร์บอน ซึ่งนอกจากจะมีการตกแต่งลายคาร์บอนแล้วนะครับ ยังมีการเสริม LED Light Bar อีกด้วย การปรับเซตแต่งนี้นะครับทำให้ Audi Q6 e-tron Off-Road สูงกว่าเวอร์ชั่นธรรมดานะครับถึง 160 มิลลิเมตรและระยะห่างของล้อทั้งสองฝั่งนะครับกว้างขึ้นอีก 250 มิลลิเมตร และนอกจากจะเป็นเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกแล้วนะครับ ในเรื่องของขุมพลังสำหรับ Audi Q6 e-tron Off-Road Concept ยังมีการเพิ่มแรงบิดอีก 50% เพิ่มศักยภาพการขึ้นเนินขับในที่ลาดชันสูงสุดอีก 45 องศา กับขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้พละกำลัง 517 แรงม้า แต่มีการลดความเร็วสูงสุดนะครับจาก 230 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เหลือ 175 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งหากใครขับรถขึ้นเนินลาดชันถึง 45 องศานะครับด้วยความเร็ว 175 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ถือว่าใจเด็ดสุดๆ ซึ่งทาง Audi Q6 e-tron Off-Road นะครับก็ได้มีการปรับแต่งเปลี่ยนลิงก์สำหรับเพลาช่วงล่างบางส่วน เพิ่มแรงบิดได้ถึง 4,400 นิวตันเมตร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทาง Audi ก็ได้เน้นย้ำว่าสำหรับรถยนต์ Audi Q6 e-tron Concept รุ่นนี้นะครับยังคงเป็นเพียงรถคอนเซปต์ไม่ได้มีการผลิตจริง แต่ก็ไม่แน่นะครับ อาจจะมีเจ้าของรถยนต์ Audi Q6 e-tron Sportback เห็นโฉมนี้แล้วอาจจะมีการปรับแต่ง custom เอาเองก็เป็นได้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook neotech thailand กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Change, change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกั อย่าลืมว่าวันนี้ ติดตามเรา Neotech Thailand. The future is coming. Let's go with Neotech Thailand ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed. Where I come from, Neotech Thailand.